สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดครับนานๆเลย นานๆได้ออกคลิปทีนานๆได้เปิดคลิปทีครับสวัสดีครับพ่อควาน
สวัสดีครับผม
อ่าพ่อควานสายฟ้านะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการ ของน้องสายฟ้าเนี่ยตอนนี้กี่เดือนแล้วครับผม
ยี่ ยี่สิบเดือนหนึ่งอาทิตย์ครับ
ยี่สิบเดือนหนึ่งอาทิตย์แล้วครับผมนี่ฮะสายฟ้านะครับ ยี่สิบเดือนหนึ่งอาทิตย์ก็คือตั้งท้องตอนนี้ตั้งท้องได้ยี่สิบเดือนหนึ่งอาทิตย์แล้วครับผม
ยี่สิบเดือนหนึ่งอาทิตย์
ครับผมยังยังไม่เห็นวี่แววไหมว่าลูกดิ้นไหมครับตอนนี้
เรียนทุกวันเลย
เล่นทุกวันนะเล่นทุกวันเลยเนาะแต่ยังไม่ถึงเวลาดูท้องอ่ะดูท้องฮะดูท้อง ท้องยุบลงแล้วท้องยุบลงนานแล้ว คำแพงครับคำแพง
จบจบ
เนี่ยน้องสายฟ้าครับผมเนี่ยดูท้องท้องตรงนี้ก็ไม่ จะ
ส่วนมอนจ้า
จะสังเกตดูนะครับท้องจะเริ่มจะเริ่มลงข้างล่างแล้วครับปกติท้องจะเต็มข้างบนนะ ท้องจะเต็มอันนี้เริ่มลงล่างแล้วแสดงว่าลูก ลูกน่าจะ เริ่มดิ้นแล้ว เริ่มดิ้นลงล่างแล้วนะครับ เต้านมก็ตั้งใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มีมีน้ำนมไหมฮะ
ยังยังยัง
น้ำนมยังไม่ออกครับ แต่รู้สึกว่าหัวนมเปิดแล้วครับ หัวนมหัวนมน้องเปิดแล้วครับผมหัวนมเปิดแล้วหัวนมเปิดแล้ว หัวนมเปิดแล้วครับ เอ่อก็ลุ้นนะฮะ จะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองหรือยี่สิบสามครับผม <laughs> รอลุ้นดูนะครับตอนนี้แค่ยี่สิบหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ลุ้นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ ถ้ายี่สิบสี่ก็โอ้นานแล้วยี่สิบสี่นะถ้าถ้าคลอดในช่วงยี่สิบสี่เดือนก็ ก็คงจะเป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าช้องช้างตั้งท้องเนี่ยถ้าสิบแปดสิบเก้าเดือนนะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเดือนเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกตัวเมียนะครับ ถ้ายี่สิบเดือนขึ้นนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยส่วนมากจะเป็นช้างตัวผู้นะครับตั้งท้องตัวผู้นะ ตอนนี้ก็ให้สายฟ้านะครับมา เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ถ้าผูกไว้แต่ในบ้านเฉยๆก็เดี๋ยวน้องจะเกิดความเครียดนะครับก็จะให้มา มาในลานแสดงนะมากินอาหารกับนักท่องเที่ยวนะรับอาหารที่นักท่องเที่ยว อ่าป้อนนะที่ซื้อจากกองทุนนะครับมาป้อนป้อนให้น้องนะครับ แล้วก็ให้น้องมา อ่าวาดรูปนะครับ อ่าก็ถือว่าให้ได้มา อ่าใช้สมาธินะครับ อ่าจะได้นิ่งๆนะครับ อ่านี่ฮะ อัปเดตอาการล่าสุดนะครับของ เด็กหญิงสายฟ้าโอ้อย่าเป็นเด็กหญิงนะฮะนางสายฟ้าครับตั้งท้องเด็กหญิงไม่ได้เด็กหญิงเด็กนะ นางสาวสายฟ้าเดี๋ยวจะเป็นนางแล้วครับ อืม นี่นะครับผมก็ เดี๋ยวในช่วงที่จะคลอดนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดต นะครับวิดีโอคลิปให้ ทุกๆท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับได้ ติดตามสถานการณ์นะครับของน้องสายฟ้านะครับว่าคลอดวันไหนเนาะนะฮะ คลอดวันไหนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูถ่ายคลิปลงคลิปให้ดูนะครับนี่สายฟ้านะ ฝากอะไรกับ ฝากอะไรกับแม่แม่ เอฟ ซี บ้างครับฝากอะไรบ้างเอ่ยจะฝากอะไรไหม ฝากเป็นกำลังใจเนาะ
ก็ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
ครับผมอ่าแม่แม่ พี่พี่ เอฟ ซี ฮะที่ติดตามช่องของเรานะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ นางสาวสายฟ้าด้วยค่ะ <laughs> นี่ฮะ นิ่งมากเลยนะฮะสายฟ้านะ ตัวใหญ่ด้วยนะครับอ้วนแข็งแรงครับผม นะก็ ก็ให้น้องคลอดออกมาแข็งแรงก็แล้วกันแข็งแรงเหมือนกับแม่ก็แล้วกันนะครับผม เนี่ยสายฟ้า เออ พอควานก็ประคบผมทุกวัน ไลฟ์สดกับทุกวันเวลาแสดงนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง ตัวเองก็ได้เห็นกันทุกวันนะฮะ ส่วนช่องของเราก็ผุดผุดโผล่โผล่นะครับนานๆได้ถ่ายคลิปลงสักทีเนาะ นะครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง สมชายมาดีนะฮะ เอ็ม ซี ศูนย์คดด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงช้างแสดงอยู่ฮะ เป็นการแสดง อ่าช้างชุดบาสเกตบอลนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเราเห็นบรรยากาศ และ อ่าความเคลื่อนไหวนะครับของน้องสายฟ้ากันนะครับแล้วก็ด้านหลังฉากแสดงนะครับเวลาช้างก็พัก
ที่มีระยะที่ไกลๆให้ท่านได้เห็น
ดาราดังเยอะแยะนะฮะ
ใกล้ๆก่อน
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ให้หน่อยก็แล้วกันเนาะ นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับมีความสุขโชคดีมีตังค์ใช้ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกับช้างครับอ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ